สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไดอารี่แห่งชัยชนะ 14 วันในสถานที่กักตัว ซึ่งทางกรมสุขภาพจิตเป็นห่วงในความรู้สึกของท่าน จึงได้จัดทำโปรแกรมนี้ขึ้นมา โดยขอความร่วมมือจากท่านในการนำแนวทางนี้ไปใช้ และบันทึกกิจกรรมต่างๆที่ทำกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และความรู้สึกของท่านในช่วงเช้าและก่อนนอนทุกวันนะคะ ในวันที่ 1 นี้ ขอให้ท่านประเมิน Mental Health Check-in ซึ่งเป็นเครื่องมือประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้น และคัดกรองความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งท่านสามารถประเมินตนเอง และเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็ว การประเมินจะประกอบไปด้วย การประเมินความเครียด ภาวะหมดไฟ ความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย และซึมเศร้า โดยท่านจะทราบผลการประเมินในทันที และมีคำแนะนำในการปฏิบัติตัว พร้อมมีช่องทางการขอรับการปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางออนไลน์ด้วยนะคะ กิจกรรมที่จะให้ท่านทำในวันนี้ ก็คือการทบทวนความรู้เกี่ยวกับโควิด -19 ผ่านการชมคลิปนี้ค่ะ
การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ถือเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ ซึ่งได้ลุกลามไปทั่วทุกภูมิภาคของโลก โดยเชื้อโควิด -19 สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ ผ่านการหายใจรับละอองเชื้อโรค จากการไอ จาม หรือการพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ แม้แต่การสัมผัสเชื้อโรคที่ตกค้างอยู่ในสิ่งของ ก็มีโอกาสที่เชื้อโควิด -19 จะเข้าสู่ร่างกายได้ ผ่านปาก จมูก หรือตาเช่นกัน แต่เราสามารถป้องกันโควิด -19 ทำได้ง่ายๆ เพียงสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ต้องพบปะผู้คน หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า ปาก จมูก และดวงตา เพราะอาจทำให้เชื้อโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายได้ ถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีผู้คนแออัด และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้แล้ว เพียงแค่ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า หมั่นล้างมือให้ถูกวิธี และเว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร
หลังจากที่ท่านได้ทราบเรื่องราวของโควิด -19 แล้ว ขอให้ท่านปฏิบัติตัวในการป้องกันการแพร่ระบาดในระหว่างกักตัวดังนี้นะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสตลอดเวลา ปิดปากเวลาไอหรือจามทุกครั้ง และรักษาระยะห่างจากผู้อื่นค่ะ เราหวังว่าท่านจะมีความสุขตลอดวันนะคะ แล้วอย่าลืมลงบันทึกกิจกรรมที่ทำ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น และความรู้สึกที่มีในช่วงก่อนเข้านอนให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ